ครับเป็นการนำเสนอ ของนักเรียนนะครับระยะทางระหว่างจุด2จุดซึ่งเป็นโจทย์ที่ ต้อง ฝึกเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญกลุ่ม20ครับ
ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ให้หาความยาวของเส้นรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม ABC ซึ่งจุด A มีพิกัดเป็น 3 4 7 8 และ-1กับ-2นะคะ ก็คือรูปนี้ ซึ่งจะให้มีด้าน A ด้าน B และด้าน C เราต้องหาแต่ละด้านโดยใช้สูตร P1 P2 เท่ากับ square root วงเล็บ x 1ลบ x 2กำลังสองบวก y 1ลบ y 2กำลังสองนะคะ ซึ่งด้าน A ก็คือด้านนี้นะคะ จะได้เป็น3ลบ7กำลังสองบวกด้วย4ลบ8กำลังสอง ก็จะเป็นลบ4กำลังสองลบลบ4กำลังสอง คำตอบคือด้าน A จะยาว4 รูท 2นะคะ ส่วนด้าน B คือ7ลบ1กำลังสองบวกด้วย8ลบลบ2กำลังสอง จะได้คำตอบเป็น2 square root 41นะคะ ด้าน C ได้เป็น3ลบ7กำลังสองบวกด้วย4ลบลบ2กำลังสอง จะได้เป็น2 รูท 13นะคะ ความยาวรอบรูปก็คือนำ A บวก B บวก C จะได้เท่ากับ4 square root 2บวกด้วย2 square root 41บวกด้วย2 square root 13ค่ะ
โอเค ก็ประมาณนี้เนาะครับ ก็หาแต่ละด้านมาบวกกันถ้ามันเป็นคนละหน่วยก็
ครูไม่ได้เปิดไมค์หรือเปล่าคะ
อ้าว ลืม <laughs> โอเคนะครับก็คือ ถ้าหาแต่ละด้านแล้วมาบวกกันแล้วก็ ถ้ามันบวกกันไม่ได้ก็ติดค้าง square root ไว้แต่ทำเป็นรูปอย่างง่ายโอเคถูกต้องนะครับ ครับกลุ่มต่อไปกลุ่ม19 19พร้อมไหมไม่พร้อมกลุ่มถัดไปเลย
ครูครับกลุ่ม7พร้อมนำเสนอนะครับ
กลุ่ม 7กลุ่ม7กลุ่ม7นะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยครับ
ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ
เสนอน่าสนใจเข้าใจ
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวัน นี้พวกผมกลุ่ม7จะมานำเสนอข้อ10นะครับ จากโจทย์นะครับ จงบอกเงื่อนไขที่ทำให้จุด P1 P2 และจุด P3 ใดๆอยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับ คำตอบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ทั้ง3จุดนะครับ อยู่ในระนาบเส้นตรงเดียวกันนะครับเงื่อนไขก็คือ ความห่างระหว่างจุด P1 และ P2 บวกกับความห่างระหว่างจุด P2 และ P3 จะเท่ากับ P1 แล้วจะเท่ากับระยะห่างจาก P1 แล้วก็ P3 นะครับ หรือว่าจะเป็น ระยะห่างระหว่าง P2 และ P3 บวกกับระยะห่างระหว่าง P3 และ P1 จะเท่ากับระยะห่างระหว่าง P2 และ P1 ครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งนะครับสุดท้ายก็คือระยะห่างระหว่าง P3 และ P1 บวกกับระยะห่างระหว่าง P1 และ P2 จะเท่ากับระยะห่างระหว่าง P3 และ P2 ครับ ตอนนี้พวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
โอเค ก็อันนี้ก็คือไปค้นคว้ามาเนาะเก่งมากครับ เจอพอดีแน่ ก็ลักษณะถ้าอยู่บนเส้นตรงเดียวกันใช่ไหมครับบนเส้นตรงเดียวกันเนี่ย เราก็จะให้ ตามที่เขาบอกว่าถ้ามันอยู่บนจุดอยู่บนเส้นตรงเดียวกันเนี่ย ด้านความยาวทั้งหมดเลย นะมันก็เอาความยาวแต่ละระยะห่างมาจุดเนี่ยมาบวกกันเอาสองส่วนเนี่ยมาบวกกัน สองส่วนมาบวกกัน มันก็จะมีทั้งหมด3กรณีได้ทั้งหมด3กรณีนะครับก็ตามนี้เนาะเวลาเราไปพิสูจน์อะไรก็ค่อยว่ากันโอเคนะครับกลุ่มต่อไปครับ กลุ่มที่เท่าไหร่
กลุ่มสองพร้อมแล้วค่ะ
กลุ่มพร้อมเลย
สวัสดีเขียดผู้มีแก่แห่แขกผู้มีเกียรติและสวัสดีครูสุรชัยพรหมทาและเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็ผมนายภัทรพลภาคสุโภครับ
และดิฉันนางสาวยานิสาสารยศค่ะ
วันนี้นะครับพวกผมตัวแทนกลุ่มที่2หรือสี่กุมารผ่านเงินนะครับ จะมานำเสนอวิธีการทำโจทย์ ข้อ 5 นะครับเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ในโจทย์ข้อ 5 นะคะ โจทย์มีอยู่ว่าจงหาค่า y ถ้ากำหนดให้วงเล็บ 4 y วงเล็บอยู่ห่างจากจุดวงเล็บลบ5 2 วงเล็บและ 13 และลบ6 เป็นระยะทางเท่ากันค่ะ วิธีทำมี อยู่ว่า วงเล็บ 4 ลบลบ 5 วงเล็บกำลังสองบวกวงเล็บ y ลบ2วงเล็บกำลังสองเท่ากับวงเล็บ 4 ลบ 13 วงเล็บกำลังสองบวกวงเล็บ y ลบลบ6วงเล็บกำลังสองค่ะ ก็จะได้ 9กำลังสองบวกวงเล็บ y ลบ2กำลังสองเท่ากับ วงเล็บลบ9วงเล็บกำลังสองบวกวงเล็บ y บวก6วงเล็บกำลังสองค่ะ พอคิดยกกำลังสองออกมาก็จะได้ เท่ากับ 81 บวก y กำลังสองลบ 4y บวก 4 เท่ากับ 81 บวก y กำลังสองบวก 12y บวก 36 ค่ะ แล้วก็จะทำการตัด 81 81 ตัด 81 ค่ะ แล้วก็ y กำลังสองตัด y กำลังสองออกไปค่ะ ก็จะได้ คุณพัทรพลคะ
ก็จะได้ลบ 4y นะครับ ลบ 12y เท่ากับ 36ลบ4นะครับบรรทัดต่อมาก็จะได้ลบ 16y เท่ากับ 32ครับ พอมาบรรทัดต่อมานะครับ ก็จะได้ y เท่ากับลบ 32ส่วน 16นะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือ y เท่ากับลบ2ครับ
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งมาไปเลย ที่เติมก็มันตัดจากน่ารักที่ไม่
ขอจบการนำ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นสองนิ้วโป้งเลยนะโอเคนะครับ ก็ ให้เห็นชัดเจนนะครับว่าจับเท่ากัน square root มันก็หายไปแล้วก็แก้สมการกำลังสองสมบูรณ์เข้ามาเรื่อยๆจนเหลือค่า y ตัวเดียวครับ กลุ่มต่อไปครับ กลุ่มที่เท่าไหร่นะ พัสวรรณ
กลุ่มที่19ค่ะ
กลุ่ม19มาแล้วนะครับ
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสวรรณ คุ้มทวี เป็นตัวแทนมาจากกลุ่มสี่สหายคล้ายจะเป็นลม วันนี้จะมานำเสนอข้อที่ 3 จงแสดงว่าจุด 1 กับ 1 -1 กับ -1 และ -4 กับ 2 เป็นยอดของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ขออภัยค่ะ ลำดับถัดไปขอเชิญนางสาวลิศลามาใหญ่ เป็นตัวแทนมาอธิบายค่ะ
จากโจทย์นะคะเราก็จะวาดรูปได้ดังนี้ค่ะ จะได้เป็น AC ขออภัยค่ะ AC เท่ากับ square root วงเล็บลบ4ลบวงเล็บลบ1ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยวงเล็บ2ลบวงเล็บลบ1ทั้งหมดกำลังสองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะได้เป็น square root วงเล็บลบ3ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย3กำลังสอง AC จะเท่ากับ square root 18ค่ะ ต่อไปนะคะ BC เท่ากับ square root วงเล็บ1ลบวงเล็บลบ1ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยวงเล็บ1ลบวงเล็บลบ1ทั้งหมดกำลังสองต่อไปนะคะก็จะได้เป็น square root 2กำลังสองบวกด้วย2กำลังสอง BC จะเท่ากับ square root 8ค่ะ ต่อไปนะคะ AB เท่ากับ square root วงเล็บลบ4ลบ1ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยวงเล็บ2ลบ1ทั้งหมดกำลังสอง ต่อไปจะได้เป็น square root ลบ5กำลังสองบวก1กำลังสอง ต่อไปนะคะจะได้เป็น square root 25บวก1ต่อไปนะคะ AB จะเท่ากับ square root 26ค่ะ
AC ยกกำลังสองนะคะ เท่ากับรูท18ยกกำลังสอง AC ยกกำลังสองเท่ากับ18ค่ะ BC ยกกำลังสองเท่ากับรูท8ยกกำลังสอง BC ยกกำลังสองเท่ากับ8ค่ะ AB ยกกำลังสองเท่ากับรูท26ยกกำลังสอง AB ยกกำลังสองเท่ากับ26ค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็จะนำ AC บวกด้วย BC จะต้องเท่ากับ AB ค่ะ จะได้เป็น18บวก8เท่ากับ26จะได้เป็น26เท่ากับ26ค่ะ ดังนั้น จุดยอดทั้ง3เป็นจุดยอดของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ
โอเคนะครับทุกท่านนะครับก็เรียนทุกคนนะครับก็คือ เห็นว่าทำมาครบแล้วเอาด้านยาวที่สุด เท่ากับด้านยกกำลังสองเท่ากับด้านสั้นยกกำลังสองบวกกันได้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะโอเค ต่อไป กลุ่มอะไรครับ1 2 3 4 4กลุ่มแล้ว กลุ่มไหนไม่ได้ ค้นหาไม่เจอบอกนะ กลุ่ม โอเคกลุ่มไหนมา ครับ สาสิธร พร้อมแล้วเริ่มเลยกลุ่มที่เท่าไหร่ครับ บอกชื่อกลุ่มด้วย
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกับผมนายพีรพงษ์เปี่ยมมาศเลขที่3ครับอยู่เป็นตัวแทนของกลุ่มที่6เอ้ยกลุ่มที่3ครับ คุณครูได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ครับ จากกลุ่มของกระผมนะครับได้เป็นตัวแทนไปหาคำตอบในข้อที่6นะครับโจทย์ข้อที่6นะครับต้องการทราบว่า โจทย์ข้อที่6ครับคือจงหาจุดซึ่งอยู่บนแกน y และห่างจากจุด x 2 y 5นะครับและ x 3 y ลบ7นะครับเป็นระยะทางเท่ากันนะครับซึ่งถ้าเราดูจากโจทย์เนี่ย เรานำข้อมูลจากโจทย์นะครับมาวาดเป็นกราฟก็จะได้ดังรูปเลยนะครับและเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าจุด A เนี่ยพวกเรากำหนดให้ x เท่ากับ0และ y เท่ากับ y ยังหาไม่ได้นะครับเพราะว่าโจทย์กำหนดโจทย์เนี่ยต้องการทราบ พิกัดที่อยู่บนแกน y นะครับเราจึงกำหนดให้ x เท่ากับ0นะครับและไปหา y เอานะครับ การหา y นะครับเราใช้สูตร p 1 p 2เท่ากับ root ในวงเล็บนะครับ x 1ลบ x 2กำลัง2นะครับบวกในวงเล็บ y 1ลบ y 2กำลัง2นะครับ ซึ่งเมื่อพิจารณาจากความสัมพันธ์ที่โจทย์กำหนดให้นะครับเราจะเขียนให้ได้ว่า AB เนี่ยเท่ากับ AC นะครับเพราะโจทย์บอกว่า ระยะห่างของทั้งสองเนี่ยมันเป็นระยะทางเท่ากันนะครับเราจึงกำหนดให้ได้ว่า AB เท่ากับ AC นะครับ ซึ่งมาแทนค่าตามสูตรเลยนะครับก็จะได้เป็น root ในวงเล็บ0ลบ2กำลัง2บวกในวงเล็บ y ลบ5กำลัง2นะครับเท่ากับ root ในวงเล็บ0ลบ3กำลัง2บวก ในวงเล็บ y ลบลบ7กำลัง2นะครับ และต่อมานะครับเราก็จะได้เป็น root 4บวกในวงเล็บ y ลบ5กำลัง2นะครับเท่ากับ root y y บวก ขออภัยครับ root 9บวก ในวงเล็บ y บวก7กำลัง2นะครับ ซึ่ง เมื่อเราได้ถึงจุดนี้แล้วนะครับ เมื่อจะเห็นสังเกตเห็นว่าเรามีการเขียนกำลังสองขึ้นมาเพิ่มนะครับเพราะว่าเราต้องการกำจัด root ออกไปนะครับเราจึงใส่กำลังสองทั้งสองวงเล็บนะครับเพื่อให้ root หายไปนะครับ ก็จะได้เป็น ทั้งหมดกำลังสองในวงเล็บ root 4บวกในวงเล็บ y ลบ5กำลังสองนะครับเท่ากับ กำลังสองในวงเล็บ root 9บวก y ในวงเล็บ y บวก7กำลังสองนะครับ ซึ่งเมื่อหาค่ามาแล้วแทนค่าเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็น4บวก y กำลังสองลบ 10y บวก25นะครับและเท่ากับ9บวก y กำลังสองบวก 14y บวก49นะครับ ซึ่งเมื่อเรา สลับข้างเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ได้0เท่ากับ9บวก y กำลังสองบวก 14y บวก49ลบ4ลบ y กำลังสองบวก 10y ลบ25นะครับ เมื่อเราคิดแล้วครับ อันนี้คือพวกผมคิดในกระดาษโจทย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น0เท่ากับ 24y บวก29นะครับ เมื่อสลับข้างก็จะได้เป็น ลบ 29y ส่วน 24นะครับ เท่ากับ y อันนี้ก็คือพิกัดจุด y นะครับ เมื่อนำไปแทนค่านะคำตอบนะครับ ก็ได้เท่ากับจุดพิกัด x 0 y ลบ29ส่วน24ครับ คือคำตอบครับ กลุ่มที่3ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคนะครับ ก็ เรียบร้อยดีถูกต้องนะครับ ต่อไปครับฟ้าใส ฟ้าใสเลยกลุ่มที่
ค่ะ กลุ่มพวกเรานะคะได้นำเสนอข้อ 8 ค่ะ ข้อ 8 โจทย์มีอยู่ว่า รูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมีจุด 10 กับ 0 12 กับ 0 และลบ8กับ 8 ซึ่งเป็นจุดยอด จงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้ ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราได้วาดรูปแกน x และ y แล้วทำจุด 3 จุด อันแรกนะคะ 10 กับ 0 จุดที่ 2 คือลบ12 กับ 0 และจุดที่ 3 คือลบ8กับ 8 พอเราได้จุด 3 จุดนี้แล้วก็วาดรูปสามเหลี่ยมค่ะ มาถึงวิธีทำนะคะ จากสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ1/2คูณฐานคูณสูง ฐานของพื้นที่สามเหลี่ยมนี้นะคะ จากพิกัดลบ12 ไปถึง 10 มีความยาว 22 หน่วย ฐานของรูปสามเหลี่ยมนี้คือ 22 หน่วยนะคะ ก็จะได้1/2คูณ 22 คูณสูง สูงก็คือ 8 ค่ะ ก็จะได้คูณ 8 จากนั้น ก็ทำการ คูณกันค่ะ ก็จะได้ 88 ตารางหน่วย ตอบนะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้เท่ากับ 88 ตารางหน่วย ก็กลุ่มที่ 5 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ใช้วิธีการนับนะเนาะวิธีการนับฐาน วาดรูปแล้วก็นับความยาวก็ได้นะครับ ก็ถ้าวาดรูปถูกต้องก็จะได้นะโอเคข้อนี้มันสามารถวาดรูปสามารถหาระยะทางได้22หน่วยกับ8หน่วย ได้ โอเคครับกลุ่มต่อไป ประภัสรา
จากโจทย์ที่ได้นะคะก็คือ สวัสดีค่ะ หนูกลุ่มที่ 4 จะมานำเสนอข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 จากโจทย์ที่ได้ก็คือรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมีจุด x เท่ากับ 6 และ y เท่ากับ 8 แล้วก็ x 4 y 6 และ x ลบ2 y ลบ2 เป็นจุดยอด รูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหรือไม่ เพราะเหตุใด วิธีทำก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ จะได้ ab เท่ากับรูทวงเล็บ4ลบ6ยกกำลังสองบวกวงเล็บ6ลบ8ยกกำลังสองเท่ากับรูท2ยกกำลังสองบวก2ยกกำลังสองเท่ากับรูท8หน่วย BC จะเท่ากับรูทวงเล็บลบ2ลบ6ยกกำลังสองบวกด้วย วงเล็บลบ2ลบ8ยกกำลังสองเท่ากับรูท8ยกกำลังสองบวก10ยกกำลังสองเท่ากับรูท164หน่วย CA เท่ากับรูทวงเล็บลบ2ลบ4ยกกำลังสองบวกลบ2ลบ6ยกกำลังสอง เท่ากับรูท6ยกกำลังสองบวก8ยกกำลังสองจะเท่ากับรูท100หน่วย เนื่องจากความยาวของ AB BC และ CA ไม่มีคู่ใดที่เท่ากันเลย ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมซึ่งมีจุดสามยอดนี้เป็นจุดยอดจึงไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว กลุ่มที่ 4 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค สามเหลี่ยมหน้าจั่วมันต้องมีด้านประกอบ ฐานเนี่ย ต้องเท่ากัน นะมันไม่มีรูปเท่ากันเลย มันก็เลยไม่เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ โอเคครับ กลุ่มต่อไป ครบยังอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 7กลุ่ม1 2 3 4 5 6 7ขาดอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะ กลุ่มไหนอ่ะ โอเค มาเลยครับสุภพงศ์ เสนอเลย สุภพงศ์ใช่ไหม โอเคนะครับ ไม่ได้ยินเสียง
ครับ ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่ม 6 มานำเสนอข้อ 9 นะครับ จากโจทย์จุด00จุด88 และจุด12 27 อยู่บนเส้นตรงเดียวกันหรือไม่เพราะเหตุใด วิธีทำนะครับจะได้ AB เท่ากับ square root 8ลบ0ทั้งหมดยกกำลังสองบวก18ลบ0ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ จะได้เป็น8ยกกำลังสองบวก18ยกกำลังสองนะครับ เพราะว่า นำไปลบ0 8ยกกำลังสอง18ยกกำลังสองก็จะกลายเป็น64และ324นะครับ ก็จะได้เป็น square root 64บวก324นะครับ64บวก324จะได้เท่ากับ388ก็จะได้เป็น square root 388ถอด square root กลายเป็น2 square root 97หน่วยครับผม BC นะครับ เท่ากับ square root 12ลบ8ทั้งหมดยกกำลังสองบวก27ลบ18ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ จะได้เท่ากับ16บวก81เฮ้ย square root 16บวก81นะครับ กลายเป็น16บวก81เท่ากับ97นะครับ จึงมีค่าเท่ากับ square root 97หน่วยครับผม AC เท่ากับ square root 12ลบ0ทั้งหมดยกกำลังสองบวก27ลบ0ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ square root 144บวก729นะครับ144บวก729เท่ากับ873ได้เท่ากับ square root 873นะครับถอด square root เท่ากับ3 square root 97หน่วยครับผม เนื่องจาก AC บวก BC เท่ากับ AC หรือ2 square root 97บวก97เท่ากับ3 square root 97นะครับ ดังนั้นจุด00จุด88และจุด12 27อยู่บนเส้นตรงเดียวกันครับผม
โอเค ก็เหมือนโยงมาข้อที่10ที่บอกไว้คือว่าเอาสองด้านสองความยาวระยะทางสองความยาวมาบวกกันเนี่ยเท่ากับด้านทั้งหมดความยาวทั้งหมด มันก็จะเป็นอยู่บนเส้นตรงเดียวกันทั้งหมดนะครับนี่จำไว้เลยนะเวลาเราไปสูตรเราไปทำข้อสอบที่ไหนก็ตาม หมดจริงไหมเนี่ยหมดจริงนะ โอเคครบนะครับก็ ยกเลิก คำสั่งทั้งหมดเมื่อเช้านี้ <laughs> ที่ว่าโหดมันฮาเนี่ยภาพรวมก็ยังใจดีนะ โอเคนะครับภาพรวมยังคงสภาพค่อนข้างดีและดีเยี่ยมนะครับขอชมเชย ต้องโหวตไหมเนี่ย <laughs> ไอ้ที่หน้าโหวตนะ เราหมุนวงล้อ แล้วกันนะครับ เอาหมุนวงล้อ4คนเลยนะครับ ดีไหม นำเสนอดีแต่มันอะไรนะ <laughs> ไม่ได้รางวัลนะ แต่ได้ดวงเอ๊ะทำไมจะเป็นอย่างนั้น มันไม่วัดกันไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีนักเรียน นำเสนอดีทุกคนแหละนะ นั้นก็ต้องใช้ดวงในการนั้นนะ4คนจะได้รับรางวัล ปั๊บนะ มีกลุ่มอะไรบ้างนะ ลุ้นลุ้นลุ้นนะลุ้นลุ้นลุ้นนะ แสดงว่าดวงของเธออ่ะเอานี่มาผูกดวงนั่นกันนะ ผูกดวงว่า เป็นยังไง